ถ้าพูดถึงแบรนด์ Human Made เพื่อนๆนึกถึงอะไรฮะ บางคนก็อาจจะนึกถึงกราฟิกลายตัวการ์ตูนสัตว์น่ารักน่ารัก บางคนอาจจะนึกถึงความเป็นญี่ปุ่น บางคนอาจจะนึกถึง nigo หลายๆคนก็อาจจะงงเหมือนกันว่าเป็นเสื้อยืดอะไรทำไมถึงต้องตั้งราคา 4,900 5,900 แล้วแต่ ผมจะบอกว่ามันเป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์ส่วนตัวสูงมากๆ แล้วก็ใช้ชื่อแบรนด์ตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดย Human Made เนี่ยเอกลักษณ์จริงๆของเขาอ่ะคือการที่เขาใส่ความเป็น Human ลงไปในทุกอณูการดีไซน์และการผลิต โดยสิ่งที่ผมมองว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่สุดอ่ะทุกคนเห็นไหมฮะ หลายๆคนเนี่ยซื้อเสื้อ Human Made ไปครั้งแรก หรือว่าไปจับเสื้อ Human Made ครั้งแรก หรือหลายๆคนที่เพิ่งได้เห็นครั้งแรกเนี่ยอาจจะงงว่าเสื้ออะไรทำไมมันไม่เป็นเสื้อเรียบๆเสื้อเรียบๆเหมือนชาวบ้านทำไมมันมีความแบบ imperfection เยอะขนาดนี้เสื้อหลุด QC ของปลอมหรืออะไรหรือเปล่า มันคือเนื้อผ้าครับ แล้วมันคือเทคนิคการทอ อย่างที่ผมบอกครับ Human Made มันเป็นการใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในงานดีไซน์และงานผลิตเสื้อของเขาเนี่ยเยอะที่สุด เขาจึงเลือกใช้เทคนิค loop weave กับผ้า cotton slub มาใช้ในการผลิต โดยหลายๆคนอาจจะงงว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคืออะไร cotton slub เนี่ยมันเป็นผ้าที่ถูกผลิตออกมาจากเส้นด้ายสลับ มันก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความใกล้เคียงกับการทอผ้าโดยการใช้มือหรือ hand woven เนี่ยมากที่สุด มันก็จะได้เป็นความ inconsistent ในผ้า ส่วน loop weave อ่ะคือการขึ้นรูปเสื้อในแนวตั้งฮะ พอเราขึ้นรูปเสื้อในแนวตั้งบนทรงกระบอกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้มีตะเข็บน้อยมาก อย่างที่เราเห็นนะครับเสื้อ human made เนี่ยไม่มีตะเข็บข้างนะฮะ มันก็จะถูก loop weave ขึ้นมาเป็นแนวตรงขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยแหละครับ คือ human made มนุษย์ทำคนทำแล้วก็จะแถมเกร็ดให้เล็กๆ น้อยๆนะฮะ ใครที่อยากได้เสื้อเปล่าในสไตล์แบบ human made เนี่ยเขาไปเหมาเสื้อ blank มาแล้วเขาค่อยมาสกรีนนะ โดยเสื้อ blank ของเขาเนี่ยก็จะมาจากแบรนด์ Warehouse and Co นะครับ เป็นเพียงแค่ 2 ที่ในโลกนะครับ ที่ยังใช้วิธีแบบ loop weave ในการขึ้นรูปเสื้ออยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เสื้อ human made แบบไม่มีลาย human made ก็ไปจัดได้ครับ